ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มาอัพค่าพลังนะครับผม Erling Haaland นะฮะ Erling Braut Haaland เวอร์ชันนี้ ดีกว่าเวอร์ชันก่อนๆไหมยังไม่รู้เหมือนกันยังไม่ได้เทียบนะครับผม ยังไม่ได้เทียบค่าพลังนะมา อัพเลเวลกันก่อนเลยดีกว่านะครับผม ปรับ5เหรอไม่เยอะนะ5บางตัว8นะครับผม บางตัวเนี่ย8โอเค อัพเลเวลเรียบร้อยสำหรับฮาเลนนะมา อัพ stat กันแต่ฮาเลนส่วนใหญ่มันก็99ทุกตัวแหละจริงๆ99ทุกตัวนะเปิดสูตร นะครับผมตัวนี้ต้องดูสูตรนะฮะดูสูตรก่อนแล้วค่อยปรับแต่งนะฮะ โอเค ได้สูตรแล้วเฮ้ยเวอร์ชันนี้มีขึ้นฟ้าหลายอย่างเลยนะครับผมจบสกอร์ใส่ไป6จบสกอร์ใส่ไป6 91ส่งบอลไม่ใส่ครองบอล4ครองบอลใส่ไป4ก็ไม่ได้เยอะนะเด็กใส่ไป8เด็กคือเกมรุก ใส่ไป8เกมรุก speed ต้น นะครับผม speed ต้นช้าว่ะฮาเลนเวอร์ชันนี้ หรือว่ามันช้าอยู่แล้ว ผมไม่ค่อยชอบนะฮาเลนรู้สึกว่าเล่นยากนิดนึงนะครับผมเล่นยากนิดนึงโลเวอร์4โลเวอร์ใส่ไป4อุ้ยได้พลังการยิงนะครับผมได้พลังการยิงแล้วก็มี aerial 4 aerial คือลูกโหม่งจ้ะ ลูกโหม่งพลังการยิง นะครับผม เปิบเปิบ เปิบเปิบโอ้โหแข็งแกร่ง90อาจจะโกงก็ตรงนี้แหละมั้ง ปรับเปลี่ยนอะไรก็ไม่น่าได้ปรับแล้วเพราะว่ามันไม่มีเศษนะมันพอดีเป๊ะตามสูตรอย่างเงี้ยมันไม่น่าปรับแล้วก็เอาตามนี้เลยแล้วกันนะครับผมเอาตามนี้เลยแล้วกันนะฮะโอเค โอเคอยู่ในเกมรุก88ครองบอลไม่เท่าไหร่แต่บอลไม่ดีอยู่แล้วฮาเลนจบสกอร์91นะที่เด่นๆนะ จบสกอร์91 speed 89พลังงานยิงกระโดดแข็งแกร่งเนี่ยดีนะครับผมตามสูตรก็จบสกอร์6ครองบอล4 เด็ก8 โลเวอร์4 aerial 4นะสำหรับเออร์ลิงฮาเลนไปตามนี้แหละ นะครับผมมันไม่มีให้ดัดแปลงเพราะว่ามันพอดีเป๊ะค่าพลังมันพอดีถ้าเป็น รูเบนดิอาสเนี่ยมันจะเหลือ2ใช่ไหม2แต้มเนี่ยปัดเปลี่ยน ฮะ98เองเหรอ98เหรอดีนะ ขอทีม playstyle 100เฮ้ย ฮาเลน 99แหม นะครับผม ทีม playstyle 99 เนี่ยได้ 98 ทีม playstyle 100 ได้ 99เถอะเอ้ยนะแสดงว่าเวอร์ชันนี้เนี่ย อาจจะไม่ได้ดีที่สุดนะผมว่าอาจจะนะครับผมโอเค ประมาณนี้เดี๋ยวค่อยเทียบค่าพลังกันนะครับผมสำหรับฮาเลนนะครับผมจอมันบูนะโอเค ประมาณนี้ละกันนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม วันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.